การบ้านน้อง Fame ข้อที่ สิบสอง At the library the student พูดว่า จุดจุดจุด I will write about football ก็แสดงว่านักเรียนพูดอะไรบางอย่าง แล้วก็บอกว่าผมจะเขียนเรียงความเกี่ยวกับฟุตบอล The librarian อ่าทางบรรณารักษ์ก็ตอบว่า sorry someone borrowed it นะครับ ก็คืออขอโทษนะ มีคนยืมไปแล้วจ้าอ่าก็แสดงว่าประโยคนี้จะต้องเป็นประโยคที่นักเรียนเนี่ยถามหาหนังสืออะไรบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับกีฬาหรือเกี่ยวข้องกับฟุตบอลนะครับ อันนี้ฟุตบอลคือ keyword ของเราเดี๋ยวเราเราวงไว้ก่อนเลยนะว่าฟุตบอลเนี่ยสำคัญมากฟุตบอลทุกอย่างที่คำตอบนี่ต้องเกี่ยวข้องกับฟุตบอล ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูดูยังไม่ต้องดูทั้งประโยค ดูก่อนว่าคำที่เป็น keyword ในแต่ละ choice เนี่ยมันมีอะไรบ้าง I need a comic book เออหนังสือการ์ตูนมันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับฟุตบอล ดังนั้นตัดทิ้งไปนะครับ Sport Magazine เนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับฟุตบอลได้ ดังนั้นเดี๋ยว อ้าวน้ำ Mock มีโทรศัพท์เข้ามานะครับน้ำ Mock ขอรับโทรศัพท์ก่อนนะครับ เอาถุงเท้ามาสอนการบ้านน้อง Fame กันครับ มาช่วยสอนหน่อย ช่วยน้ำ Mock ด้วย มีอะไรจะสอนไหม <laughs> อ่ะกลับมาเรียนหนังสือกันต่อดีกว่าครับ โอเค ดังนั้น sport magazine นะครับ สปอร์ตนี่เกี่ยวข้องนะครับ สปอร์ตนี่ดูจะเกี่ยวข้องกับฟุตบอล เราขีดเส้นโยงบางๆไว้ก่อนนะ โอเคนะ โยงในใจก็ได้นะครับ แล้วก็ may I have a drawing book drawing book สมุดวาดเขียนหรือว่าหนังสือสอนการวาดรูป มันเกี่ยวอะไรกับฟุตบอลไม่น่าจะเกี่ยวเท่าไหร่นะครับ ดังนั้นเราค้าทิ้งไปก่อน แล้วก็ can you show me a cooking magazine cooking magazine ก็ไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับฟุตบอลนะครับ ดังนั้นก็ไม่น่าจะถูกต้อง ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องมากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นข้อ สอง ครับ I want a sport magazine ฉันอยากได้อ่าฉันอยากได้ sport magazine ฉันอยากได้นิตยสารเกี่ยวกับกีฬานะครับ ฉันอยากจะเขียนเกี่ยวกับฟุตบอลอ่าดังนั้นเนี่ยเราก็ตอบข้อ สอง แต่ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าข้อสองเนี่ยเป็นคำตอบที่ไม่ได้ดีเท่าไหร่นักนะ เพราะว่ามันดูไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ครับ มันดูห้วนๆ ผมอยากได้หนังสือกีฬา ผมจะเขียนเกี่ยวกับฟุตบอล มันเป็นเหมือนคำสั่งครับ ถ้าเราพูดกับบรรณารักษ์อยากจะพูดดีๆนะครับ พูดให้สุภาพ เราต้องพูดคำขอร้องของเราเนี่ยในลักษณะของประโยคคำถาม อย่างเช่น May I have a sport magazine หรือว่า Can you show me a sport magazine อย่างที่เห็นในข้อ สาม กับข้อ สี่ เนี่ย เป็นการพูดที่สุภาพมากกว่า แต่อย่างที่บอกมันไม่ถูกต้องเพราะว่าคำคำที่เราพูดมาเนี่ยมันไม่เกี่ยวข้อง มันไม่เกี่ยวข้องกับกับเนื้อหาของฟุตบอลเลยนะครับ ดังนั้นอันนี้ตอบข้อสองอ่ะละข้อนี้ผ่านไป มาดูข้อนี้กันดูบ้างนะครับ ข้อ สามสิบ เอ๊ะ อันนี้ อันนี้ตอบไปแล้วครับ โอเค แล้วก็ มาดูกัน เอ้ย แมวซนน่ะ แมวตัวนี้ แมวตัวนี้ซนมากครับ หนีเลย กลัวหลักฐานนะสิเออสอนไม่จบสักทีเนี่ย แค่สองข้อเนี่ย ตั้งนานแล้วนะเนี่ย อ่ะ at the canteen ที่โรงอาหารนะครับ Miss Lee ก็พูดว่า Would you like some drink? คุณอยาก อ่า อยากดื่มน้ำอะไรไหมคะ คุณทอมก็ตอบว่า yes จุดจุด please ข้อนี้นะครับ จริง ๆ แล้วไม่ต้องเติมอะไรเลยก็ได้ ก็แปลว่าใช่ ถ้าเกิดเขาถามว่าอยากจะได้นี้ไหม เราก็ตอบ yes please ถ้าเราต้องการ ถ้าเราไม่ต้องการก็ตอบว่า no thanks นะครับคำว่าตอบ การตอบว่า yes I would please ก็เป็นการตอบที่ถูกต้องตามไวยากรณ์เช่นกัน แต่มันไม่ใช่คำตอบที่เขาใช้กันในภาษาพูดจริง ๆ คือเป็นคำที่ไม่ค่อยเป็นธรรมชาติเท่าไหร่ ในความเป็นจริงไม่มีใครพูดแบบนี้กันนะครับอ่าแต่ว่าบางครั้งในสถานการณ์แบบนี้ ถ้าเกิดเขาถามว่าอยากจะดื่มน้ำไหมคะ อยากจะดื่มเครื่องดื่มอะไรไหมคะคำตอบที่เขาต้องการอาจจะไม่ใช่แค่ว่า yes please นะครับ หรือว่า no thanks คำตอบที่เขาต้องการอาจจะเป็นว่า อยากจะกินชาเขียว อยากจะกินอ่าชาร้อน อยากจะกินกาแฟ หรือว่าอยากจะกินน้ำเปล่าอย่างนี้นะครับ แล้วอาจจะบอกว่า yes a cup of tea please หรือ yes some water please หรือว่า yes a coke please อย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าก็มีวิธีตอบที่ถูกต้องหลายวิธี โอเค โชคดีนะครับ สองข้อใช้เวลาสอนเท่าไหร่เนี่ยสิบนาที <laughs> Stop recording อ๋อเดี๋ยวก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย